สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านครับ มาพบกันในช่อง อาร์ตนิเคอิ นะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางเยอรมันครับ เยอรมันเมื่อคืนมาแปดครับแต่เจาะไม่เข้านะครับ มาลุ้นกันต่อสำหรับเยอรมันค่ำคืนนี้เนาะเยอรมันประจำวันพุธ ประจำวันพุธที่ ยี่สิบหก พฤษภานะครับ ท่านใดเพิ่งเข้ามา หรือเข้ามาดูแล้วยังไม่ได้กดติดตาม ฝากกดติดตามด้วยเนาะ และถ้ามีโฆษณาแต่ละคลิปนะครับรบกวนอย่ากดข้ามนะครับ เยอรมันวันนี้ถามว่าเด็ดไหมเด็ดครับ ทุกหุ้นที่วางเด็ดหมดนะครับแต่จะมาหรือไม่มาอีกเรื่องนึงนะครับ <laughs> เยอรมันประจำวันที่ ยี่สิบหก ครับ เยอรมันเด่น สี่ แปด ครับ เน้นไปที่ สี่ ครับ สาม สี่ ห้า สี่ เก้า สี่ หก แปด เจ็ด แปด เก้า แปด ครับ ร้อยใส่แปดครับ สงสัยจะสี่แปดเก้า สี่แปดเก้า สี่แปดหก ตัวเดียวกันนะครับ เนาะอย่าลืมครับ พิจารณาดูดีๆ ก่อนที่จะตามนะครับ เยอรมันออกผล ยี่สิบสองนาฬิกาห้าสิบนาทีโดยประมาณครับ ใครเล่นสามรัฐขอให้ร่ำรวยถูกหวยทุกท่านนะครับ สำหรับคนไม่ชอบเล่นสามรัฐเจอกันดาวโจนส์ครับ ถามว่าเด็ดไหม เด็ดครับ แต่จะเด็ดเด็ดเด็ดจริงหรือเปล่าไม่รู้ ตีสาม ตีสามห้านาทีรู้ครับสำหรับดาวโจนส์เนาะ <laughs> ขอให้ร่ำรวยถูกหวยทุกท่านครับ สวัสดีครับ เฮงๆรวยๆนะครับ